เขาไปยืนเฮียง
บ่ไม่ต้องหรอก ไม่ที่ละ
โอ้โห
เชิดดีแดงดีเข้มดี สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน วันนี้กับวันที่ 12 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2565 ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว มุนงัวธรรมดานะครับงัวทองนะครับตัวนี้ มีลูกนะครับเนาะมันว่างัวทอง เช็คทองเรียบร้อยครับผม ย่าง3 เดือนครับ เดือนที่3นะครับเนาะ เช็คทองเรียบร้อยปอเช่ครับผมพอพัน จัดสรรเข้ามาผสมนะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้ด้วยครับเด้อ นี่ครับแม่นี่ เจ้าแม่เพิ่นออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาแล้วครับนี่แดงแดงเข้มเข้มเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับหางเพิ่น ความสูงก็ที่อยู่ระดับ140เนาะครับเนาะ มีบวกลบนิดหน่อยนะครับงัวแม่นี่ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาแล้วครับงัวแม่นี่ ในด้านแท้ได้หญ้าก็สิฮู้อยู่เนาะครับเนาะสไตล์บามันไทยใหญ่เฮา ในด้านกินหญ้าบ่เป็นสองรอง งัวสายพันธุ์ใดเนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็ ดีกว่านั้นก็คือ งัวแม่นี่มีใบมีหลอดให้ด้วยครับเด้อรับประกันท้องให้ความเนาะครับเนาะ ในด้านขาทกขาถอนหางหมกหางดอกก็รับประกันให้คือเก่าแล้วครับ ตามสไตล์หัวเฉาเยานะครับเนาะเบิ้งไกลๆเลยครับบ้านนี้ เป็นจังไหนแน่เฉดสีเพิ่นคลิปใบหูเพิ่นพุ่นแล้วครับ นั่นนะครับเบิ้งเลยครับผม แทะเล็มหญ้าดีปานใดก็เบิ้งเอานะครับเนาะ นั่นนะครับ เฉดสีเบิดโตเพิ่น ลึงคอลึงท้องเพิ่นนั่นนะครับเบิ้งเอาเลยครับผม หัวน้ำมันก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อ มีอยู่หนึ่งเต่าเนาะครับเนาะสี่หัวนมครับผม นั่นนะครับหัวนมเพิ่น ผ่านการมีลูกมาแล้วสอง ตัวที่สามที่สมไว้เห็นเด้อครับเด้อ ซื้อหนึ่งได้สองครับนี่รับประกันทองให้เนาะครับเนาะ พูดนะครับในด้านเฉดสีเพิ่น คอเข้าดำกีมีดำ คลิปใบหูนั่นนะครับดำดำครับผม ดำดาดีดำดาดีดำดำดำนะครับนั่น เอามัวแต่โมอยู่ลืมเปิดราคาครับผมนี่ได้ราคาด้วยครับเด้อ เปิดราคาไว้ให้แฟนเพจแฟนครับ พิจารณาเพิ่นสิว่าพามาเบิ่งซื่อๆว่าเปิดราคาบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิว่า ในราคาก็เปิดไว้55,000นะครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ ภาคอีสานบ้านเฮา ส่งฟรีทุกหม่องทุกวันนะครับ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาหรือว่านอนอยู่หม่องใดก็สร้างเนาะครับเนาะฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรีครับผมในด้านจัดส่งก็ได้ อ๋อส่งแต่ภาคอีสานบ่ฮั้วเฉาเย่าภาคอื่นๆบ่ส่งบ่ ส่งคือเก่าเด้อครับเนาะ ในด้านภาคอื่นๆก็ได้จัดส่งให้ในราคา นี้นะครับเนาะแต่ว่าในด้านจัดส่งก็รวมพลังหารสองนะครับ ในด้านจัดส่งนะครับเนาะรวมพลังหารสองครับผม คนนะครับที่มีเพิ่นดำ บันไทยเพิ่นเบิดเท่านั้นครับทางงาม เบิ้งหัวก็สิเบิ้งบันไทยเบิ้งเฉดสีนะครับเนาะเบิ้งหัวนมครับ เฉดสีเพิ่นนั่นแหละครับเบิดเท่านั้นครับทางแดง แดงแดงจนเกินแดงดังหนึ่งไรแตงรังสิตเนาะครับ โอ้ยเพิ่นร้องเพลงได้เสยว่าเดี๋ยว FC ก็ได้ เพื่อถึงหูว่าฮั้วเฉาเย่าบ่สำบายเนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ FC ที่เป็นห่วงฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ คุณนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่น กลมกลืนกันดีย่นย้อนงาน กิมิ ดำดดีดำเลยครับ เบิ่งจักหน่อยครับผมเอาหางใหญ่นะครับเด้อ เมื่อแม่นี่นะครับเนาะพุ่นนะครับ วืบพุ่นนะครับจุหยาเลยครับ หางเพิ่น นอกตั้งโจโก้วันงัวผูรถครับ วันไทยกับผายดีง่ายดี ในราคาที่เปิดไว้อย่าลืมนะครับเด้อฟรีนะครับเด้อ บ่ได้เสียค่ารถอีกนะครับเนาะ บ่เปิดผัวบ่เปิดหยังครับผมฮั้วเฉาเย่า มันคือคลิปฮั้วเฉาเย่านี่ทุกตนทุกตัวนะครับเด้อ ทุกคลิปเนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ภาคอีสานบ้านเฮาส่งฟรีเบิดทุกหม่องทุกวันเนาะครับเนาะ บ่ยกเว้นคลิปได้เนาะครับเนาะทุกคลิปครับผม ที่ฮั้วเฉาเย่ารับประกันให้เนาะครับเนาะ นั่นครับส่งฟรีให้เบิดทุกหม่องทุกวันนะครับ ภาคอื่นๆก็รวมพลังหารสองนะครับ แถมซื้อหนึ่งได้สองอีก แถมได้กินน่องอีกความนะครับเนาะ คันแม่เพิ่นคลอดลูกแล้วคันว่าลอยนอนหลับก็ได้คนก็ได้ ส่วนมากสิลอยนอนหลับนะครับเนาะ เมื่อออกลูกแล้วนอนหลับ <laughs> ลูกมันไป น้องมันไปใส่ดอกเพิ่นว่า <laughs> มันหมาบ่เอาไปกินเพิ่นว่าแล้วได้แม่เพิ่นลักกินเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ที่ได้ชัวร์ๆก็คือ ซื้อหนึ่งได้สองได้สาม กับกินน่องเนาะครับ แถมเสียกเส้นนี้ฮั้วเฉาเย่า แถมนะครับเนี่ย แถมให้ยาวๆเลยนะครับเนาะ เสียกก็ได้ เป็นงัวอ่างลางอ่างใหญ่ๆขนาด3 เดือนก็ซ้ำนี่แหละครับผม8-9 เดือนขึ้นเบื้องอรรถที่อ่างซ้ำไหนครับ เออนะครับในด้านกินยาก็ได้
เบิ่งลูกพ่อพันธุ์หรือบ่
พ่อพันธุ์นี่ปอเช่มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อชัวร์ๆจากฮั้วเฉาเย่าครับผม ลืมออกมาครับผมก็เลยบ่เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะจังถ้าเบิ่งครับผม
เบิ่งหรือบ่
เห็นหลายบ่บ่ต้องดอก
เบิ่งเลยเดี๋ยว
ฮ้อนเว้ยเออเบิ่งแล้วเที่ยนึงล่ะ มีใบมีหลอดนะครับเนาะใบหลอดตรงกันเป๊ะด้วย ฮั้วเฉาเย่ารับประกันให้ครับนี่ ตัวนี้เนาะครับเนาะ รับประกันโดยเกียรติฮั้วเฉาเย่าแล้วครับผมมีใบมีหลอดให้แน่นอนครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ